สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาแกงปลาเด้อครับเด้อปลาที่ผมไปหามานะครับ ที่ผมเคยลงคลิปวิดีโอครับ ลงคลิปว่าผมใส่ลอบนะครับลอบดักปลานะครับ ก็ได้ปลาอยู่ครับ นี่ครับ กำลังแกง ได้ปลาคอครับ ปลาคอกับปลาดุก หรือว่าปลาช่อนครับปลาช่อนปลาดุกนะครับนี่ครับแกงปลา ใส่ บวบครับใส่บวบหอมนี่ครับบวบ กับผักอีตูครับ นี่ครับเดี๋ยวว่า ไปหามาก็บ่เฮ็ดกินจักเทื่อ หามาอีหลีครับนี่หามาผมก็เอามาแกงครับ นี่ครับผมก็ค้างไว้ ยังปลาดุกครับยังบ่เฮ็ดครับ เช้านี้ไปใส่ลอบถึกหลังเดียวครับ นี่ครับแกงใส่ผัก ใส่บวบนะครับ ผมก็ค้างไว้ครับ กำลังปรุงนี่ครับ มีบ้านผมเป็นผู้ปรุงให้ วันที่ผมก็จะใส่บวบบวบครับ บวบหอมนี่ครับบวบ ครับ บวบหอมซื้อมาครับ แต่ว่าปลาบริซื้อ ปลาช่อนก็โลหนึ่งก็แพงเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ผักอีตูนะครับเรียกว่าภาษาอีสานเขาเอิ้นผักแมงลักนะครับ หอมนี่ครับ แมงลักนะครับ คนบ่ได้ครับ ปลามันจะมุน ใส่ฝา ปิดหม้อไว้ นี่ครับ ปิดหม้อไว้ครับ ให้บักบวบสุกครับ นี่ครับ ปลาผมมันขังไว้ก็ยังอยู่ครับนี่ครับแกงปลา หรือว่าออมปลาใส่บวบหอมครับ เดี๋ยวป้าไป นะครับกระปูพกค้างไว้เมื่อวานนี้ยังมาแรงผมผมก็ได้เด้อครับเด้อ ครับเมื่อวานตอนตอนแรงๆครับ ใส่น้ำไว้ครับนักครับนะครับ หนักนะครับ ตอนแรกผมได้ปลาคอตัวหนึ่งกับปลาเข็งผมเอาไว้ให้แม่ผมนะครับนะครับ นี่ปลาดุกนะครับค้างไว้ครับเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำเช้าแลงนะครับ ตอนเช้าตอนเย็นมันก็บ่ตายครับไม่ต้องใส่น้ำหลายด้วยครับ ใส่น้ำหน่อยๆครับทางปลาบ่ตายครับนะครับ ทายน้ำใส่น้ำหลายมันเนียงปลาดุกเกาะกันครับ นะครับเต้นครับค้างค้างไว้ครับ นะครับ ปูครับปู แกะกระดองมันออกที่ดีทอดครับแซ่บนะครับ ครับ พาเบิ่งปลาแล้วบัดกับมาเบิ่งแกงปลาครับ โอ้ หอมขนาดครับ หอมมากๆเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับเด้อครับสวัสดีครับ